มารับเพื่อนครับเป็นนักกีฬาระดับประเทศเลยนะครับ
เป็นไงคะ
สวัสดีครับ กลับกับช่อง Life of Bow นะครับ ตอนนี้พ่อหลุยกลับมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ แล้วก็อยู่กับดาก้า คนที่ถือกล้องอ่ะคือแม่โบนะครับ พ่อหลุยกลับมาหนึ่งสัปดาห์ ก่อนที่จะเดินทางกลับไปอาบูดาบีนะครับ พ่อหลุยเหลือที่อาบูดาบีอีกแค่ สอง เดือนนะครับ แล้วก็จะกลับมาประจำการที่ประเทศไทย จะกลับมารับราชการที่กระทรวงต่างประเทศ vlog เนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับพ่อหลุยนะครับ มันเกี่ยวกับดาก้าวันนี้ดาก้ามาอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับทุกคนมารับเพื่อนครับและเพื่อนผมนะครับทุกคนเป็นนักกีฬาระดับประเทศเลยนะครับ
ในสาขาอะไรมวยไทยเคยเปิดงานโอลิมปิกที่ประเทศฝรั่งเศสด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
กับนักมวยชื่อดังชื่อบัวขาวนะครับ
ว่าเขาเลยครับ
บัวขาว เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูนะครับว่านักมวยคนนี้ที่เป็นเพื่อนดาก้าคือใคร ก่อนหน้านี้เขาเคยไปหาดาก้าที่ ยู เอ อี ด้วยก่อนที่ดาก้าเขาจะกลับมา ตอนนั้นดาก้าเขาขาหักอยู่ก็เลยไม่ได้เล่นมวยได้ด้วยกัน
ครับ
จริงๆอ่ะคือสนามบินดอนเมืองนะครับ ตอนที่พ่อหลุยเกิดเนี่ยพ่อหลุยเกิดที่ต่างประเทศเนี่ยตอนบินกลับมาเนี่ยก็บินที่สนามบินดอนเมืองนะครับ แล้วครั้งแรกในชีวิตอ่ะที่พ่อหลุยเคยขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศอ่ะจากไทยนะบินจากสนามบินดอนเมืองเมื่อประมาณ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วพ่อหลุยอ่ะไปอเมริกาเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยบินจากที่เนี่ยแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะเลยดูดูทุกอย่างเปลี่ยนทุกอย่าง modern นะคนก็น้อยมีสองอาคาร อาคารแรกเนี่ยก็คืออาคารผู้โดยสารต่างประเทศ และอีกอาคารหนึ่งเนี่ยก็คือในในในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศสนามบินดอนเมืองนิดนึงก่อนนะครับ ให้น้องๆดูว่าสนามบินน่ะอันแรกของเมืองไทยเป็นไงบ้าง เออเมื่อกี้อยากจะเล่าให้ดาก้าฟังว่าเบอร์เกอร์คิงอันแรกๆเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยอยู่ที่สนามบินดอนเมือง แล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งเห็นว่าไอ้เบอร์เกอร์คิงอ่ะที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะยังอยู่ตรงนี้เลยแม่โบกับดาก้าเบอร์เกอร์คิงอันแรกที่เราเคยทานนะอยู่ตรงนี้อยู่ที่สนามบินแล้วมี hash brown ในเล็กจำได้ไหมเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยยังอยู่ยังอยู่แล้วว่าแล้วมันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยดาก้าเบอร์เกอร์คิงครั้งแรกที่กินคือที่นี่ ตอนอยู่อเมริกากินแต่แม็กไง Yeah I was here กินอันเนี้ยใช่เบอร์เกอร์คิงอันเนี้ย
แสดงว่าสนามบินนี้มีมานานมากแล้วนะครับเพราะว่ามีตั้งแต่พ่อหลุยยังไม่เคยกินเบอร์เกอร์คิงและพ่อหลุยเป็นคนที่ชอบกิน junk food มากๆ
ในเมืองอาจจะมีแม็กแต่ใครอยากมาเบอร์เกอร์คิงเนี่ยต้องกินที่สนามบินดอนเมืองครับ
พ่อหลุยเดินทางครั้งแรกอะอายุกี่ขวบจำได้ไหม
ก็หนึ่งขวบหนึ่งขวบเดินทางกลับมาเมืองไทย แล้วก็รอบที่สองอ่ะสี่ขวบตอนที่คุณพ่อไปประจำการที่อเมริกาเนี่ยพ่อหลุยก็ตามไปทั้งบ้านเลยมีพี่น้องตอนนั้นสี่คนก็ไปเรียนที่สหรัฐตอนอายุสี่ขวบครับเออตอนนี้ข้างหลังก็มีแมคโดนัลล์มี เค เอฟ ซี มี Subway นะครับมีอาหารแบบคนต่างชาติด้วยแล้วก็มี food court แบบไทยๆใครอยากทานอาหารไทยก็ยังมีอยู่นะครับน่าสนใจมากสนามบินดอนเมืองดีดีดีมาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราดันหน้าเราดันหน้าเรา หักแขน ทำไมพอเขาหักแขนนี้เราหักหักปล่อยตาเราบิดตัวอย่างนี้นะบิดอย่างนี้เอ๊บพอเขาดึงคอเราลง เออแล้วก็ลง เฮ้ย เฮ้ย
เอาเลย
แล้วเราก็ เราเราเราอย่าเพิ่งจับตอนแรกให้เขาแทงก่อนแล้วเราค่อยมาเออแบบนี้ แรงแรงก็
เป็นไงคะ
โอ้ย โอ้ยสามหยุดก่อนครับครั้งที่สามปั๊บ ง้างหมัดต่อยง้างหมัดต่อยเอาเลยเอาเลยเอาเลย แขน หมุนเลยเก็บแขนเดินมา โอ้ย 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 พอแล้วพอแล้วเอาเอาเลยเอาเลย เออพอแล้วพอแล้วเอาขึ้นไปเลยเอาขึ้นไปเลย เฮ้ยเราเองเราเองเราเองใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดาก้าเองเหรออุ้ยขอโทษนะ
จังหวะปล่อยปล่อย
เป็นไงบ้างครับ ได้ไหมอ่าดาก้าเข้าไปครับ เข้าไปแตะเหมือนจะมาดูว่าเป็นไรไหม
โอ้ยใจใจเย็นเราเองเราเอง
อุ้ยดาก้าเองเหรออุ้ยขอโทษนะ เราตกใจอ่ะ
ว้าว ตั้งอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าให้ให้แอคท่าอย่างนี้ไง คนละสำนักใครบอกว่าเมื่อกี้คนละสำนัก ใช่นี่แหละ
แล้วก็ต้องจับขาพี่ไออุ่นด้วย
ก็มือนี่พอเขาต่อยมา อยู่อยู่ค้างเลย สามสี่หยิบเลยปั๊บ นะเราก็กวักมือเรียกแล้วก็สลับถีบมา กระโดดต่อยปุ๊บ ปุ้งง้างเป็นแบบนี้ ตอนกระโดด อย่างนี้ก็ได้ปั๊บแล้วพอเขาต่อยให้ต่อยแล้วเราก็ถีบปุ้ง
เอฟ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 
ปั๊บปั๊บแล้วก็ปั๊บ
เอ
เออแล้วเตะตรงหัวอย่างเงี้ย
อ ค่ะคนคนที่โดนต้องทำท่าแบบพี่ดินด้วยเนอะแบบ
ได้ถ้าสมมติตอนแรกเขามาอย่างงี้ใช่ไหมปุ๊บเตะขวามาก่อนปุ๊บเตะเตะ
ค่ะ
ปุ๊บโอ้ยแล้วก็เตะมา
เออตุลาตุลาต้องมาดูฮะวันนี้จะเป็นคู่ของตุลา
ข้างบนครับ ป๊บข้างบนปั๊บข้างบนเตะขวานี่ธรรมดาก่อนป๊บอีกทีนึงอีกทีนึงก็นี่จับเลยจับเลย แล้วก็จับเลยทีนี้จับเลยครับ
ตัวไว้จับตัว
แล้วเข้าเข้าไปต่อยต่อเลยครับ เอออย่างนี้แหละ
เขาต่อยแป๊บนึงก่อนแล้วก็ดัน
แขนเร็วดิ
หัวเราะทีนะแล้วผลักกัน ต่อยท้องเรา
วิ่ง เลี้ยงลมแดง ได้ ตายไม่ได้นะ ที่พอหันไปมอง ปึ้งอย่างนี้เออก็รับอย่างนี้เอออ่าแล้วไปสับ ปึ้งเลยปั๊บแล้วเรา เออได้ไหมมาดู สับไปศอก โอ้ยแล้วก็เอาศอกมาขยี้ขาอีกทีนึง แล้วก็ อย่างนี้ใช่ไหมหมุนไปป๊อปเข่าลอยป๊อป โอ้ยแล้วทีนี้มือรับไปหาเพื่อนเราจะสู้ ปึ๊บเข้าไปจะชกปึ๊บอ่าเตะจับ ปึ๊บ โอ้ พ่อมารับแล้วพ่อมารับแล้ว โอ้ย โอ้ย แล้วก็มือเงยหน้าเข้ามาเซอย่างนี้นะ
พ่อมารับแล้ว พ่อมา
โอ้เขาเข้ามาบังปุ๊บเขาเข้ามาต่อยปุ๊บปุ๊บอ่าทีนี้เราเตะขาปุ๊บลงเตะไปไหน ปุ๊บอุ้ยไปไหน โอ้โห แล้วก็ลงเตะตวัดมันก็อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาลงล่างพอปุ๊บปึ๊บแล้วเราก็ เอออย่างนี้
อุ้ย เสียงอะไร
มามา
ครูดินขอบคุณนะคะ พี่ไออุ่นกับน้องพอใจขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉัน ร่วมทางเราจะไปด้วยกัน เช็คอิน ตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอ ฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหน ถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ